เอามาอันนี้อะไรนะ บอกว่ากันเนี่ยนี่อะไร
อันนี้ข้าวขุนแผน
เออ
เศรษฐีเรือนใน
เออเศรษฐีเรือนใน เออในเศรษฐีเรือนในแล้ว
เออ นี่ลิ้นมังกรแคะ
เออลิ้นมังกรแคะ
มังกรเขียวมังกรด่าง
มังกรเขียวมังกรด่าง
เออ
แล้วนี่
อันนี้ฤาษีผสม นี่อโกนิมา
นี่โกนิมา
นี่กุหลาบหิน
นี่กุหลาบหิน แล้วนี่
อันนี้กับอโกนิมานั่นแหละ
อ๋อนี่โกนิมา
อ่าฮะ
แล้วนี่
อันนี้แสงจันทรา
นี่แสงจันทรานี่นะ
เออฮะ
มานี่ นี่นะต้นเนี้ย
ต้นนี้นุ่มลืมไปแล้วยำหัว รู้จักแล้วนะอันนั้นค่ะ
นี่
อันนี้เดนมาร์กอันนี้กรุงไกเซอร์กับเดนมาร์ก
นี่เดนมาร์ก กรุงเซเดนมาร์ก
เศรษฐีเรือนใน
เศรษฐีเรือนใน
อันนี้เปียนางฟ้า
อ๋อนี่เปียนางฟ้านี่นะครับนี่เปียนางฟ้า กล้วยด่าง